สมน้ำหน้า นี่ต้องบอกว่าสมน้ำหน้าพรรคเพื่อไทยจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะมีจิตสำนึกแล้วนะ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ทักษิณชินวัตรดูอยู่หรือเปล่า ปทุมโมเดลเนี่ยมันลามมาเลยเนี่ย เพราะประชาชนก็ไม่ใช่ควาย นี่ขอปรบมือให้ชาวเชียงรายเลยนี่คุณเก่งจริงๆคุณเป็นเจ้าของประเทศนี่คุณตบหน้ารัฐบาล ตบหน้ารัฐบาลเลยสั่งสอนให้เขารู้เลย ผลของการไม่ทำงานไง เอาแต่แต่งตัวสวย เชิดไปก็เชิดมาเชิดไปก็เชิดมา เจ้าแม่พริตตี้ เดินแฟชั่นโชว์ ทั่วโลกรอบประเทศ ไม่ได้แก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างจริงจัง วันนี้วันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ออกมาแถลงข่าว บอกว่าของไม่ได้แพงจริง นี่ถ้าจะเล่นลิเกก็ไปเล่นลิเกเลยอย่ามาหลงลงที่นี่นะ เสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ จะไปเล่นลิเกที่ไหนไปเลย ถ้าจะมาเป็นสสประเทศไทยอย่ามาตอแหล ไอ้ตอแหล มึงแดกเงินเดือนจากภาษีของประชาชนนะ ไอ้ตอแหล มึงกำลังเล่นลิเกอยู่หรือยังไง มึงมาแหกตาดู บอกของไม่แพงนี่กูเถียงขัดใจเนี่ย ลดแล้วลดที่ไหนตอแหล วันนี้นี่ไข่ลูกเขย เช้านี้อาจารย์กินข้าวกับไข่ลูกเขย ถุงหนึ่งข้าวแกงเขาขายสามสิบบาท มีไข่ลูกเขยสองลูก เมื่อก่อนสามสิบบาทมีไข่ลูกเขยสามลูก คุณผู้ชมว่าแพงไหมล่ะ ไอเด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ไอตอแหล อียิ่งลักษณ์ชินวัตรอีตอแหล คุณต้องแก้ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นกับประชาชน ไม่ใช่ออกมาตอแหลรายวัน ประชาชนก็ไม่ใช่ควาย ประชาชนกินไม่อิ่ม ลำบาก เขาก็ไม่เลือกมึง สมน้ำหน้า ปทุมธานีลามเลยเห็นไหม ขนาดเชียงรายนี่เขาบอกเป็นฐานเสียงของ เพื่อไทยเลยนะคนทางเหนือเนี่ย ภาคเหนือนี่เขาเป็นฐานเสียงของเพื่อไทยหมดเลยเป็นเสื้อแดงหมดเลยนะคุณผู้ชม สอนให้แล้วเนี่ย เพราะว่าได้อำนาจไง ได้อำนาจแล้วก็ลืมพวกเขา ก้าวผ่านศพของคนเสื้อแดงเก้าสิบกว่าศพ ได้มีอำนาจ ได้เป็นอำมาตย์กันทั้งหมด ก็ลืมคนเสื้อแดง ลืมคิดถึงประชาชนที่เขามายอมตาย มาตากแดดอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ชุมนุมเมื่อปีห้าสาม ตากแดดตากลมตากฝน ฝ่ากระสุนปืน เราไม่ได้ทำให้เขาอยู่ดีกินดีทำให้เขากลับต้องกินข้าวของแพงขึ้นเนี่ย เลิกตอแหล เลิกโกหกเลิกตอแหล ไอ้ตอแหลอีตอแหล เลิกได้แล้ว หันมาดูแลประชาชน ทำงานด้วยความจริงใจ แก้ไขปัญหาให้กับประชาชน มันไม่ใช่เวลาที่มึงจะออกมาตอแหล นะ สาดโคลนกันไปมาระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย นี่ไม่ได้อยู่ประชาธิปัตย์และอยู่เพื่อไทย อยู่ข้างประชาชน เป็นประชาชนคนหนึ่ง ผัดกะเพราหมู เมื่อก่อนกับข้าวอย่างเดียวนะคะไม่ใช่ราดข้าวสามสิบบาทถุงพลาสติก เนี่ยถุงพลาสติกประมาณฝ่ามืออาจารย์เนี่ยยาวประมาณฝ่ามืออาจารย์เนี่ย มันให้ต้องเกือบเต็มถุง วันนี้มันให้ก้นถุงสามสิบบาท กินไม่อิ่ม กินไม่อิ่ม แล้วมาตอแหลบอกว่าของไม่แพง นะ ไอเด็กพี่อีตอแหล แน่จริงมาประตูน้ำกูจะพามึงไปแดก นี่ว่างนักเลยยังไง กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน รวมทั้งไอ้ที่ปรึกษาของพวกมึงเนี่ย ตกละเดือนสองแสนกว่าบาทที่ประชาชนต้องจ่ายให้ แล้วก็มานั่งกัดกับประชาธิปัตย์ วันนี้นี่ เมื่อประมาณบ่ายๆพร้อมพงษ์นพฤทธิ์บอกว่า พรรคประชาธิปัตย์ เอาคน เอาของมาขายชั่วโมงแล้วหนีขายถูกๆตัดราคา เป็นการ ปั่นหัวประชาชน ล้างสมองประชาชน บอกว่าที่เขาขายอยู่เนี่ยมันแพง ก็เอาของมาถูกๆมาขายตัดหน้าก็บอก จริงๆผู้ว่ากทมก็เอาไข่ออกมาขาย ใบละสิบสลึง คือจริงๆเนี่ยตอนนี้ไข่เนี่ย มันออกมาเยอะ ออกมาเยอะแล้วขายไม่ออกแล้วอากาศมันก็ร้อน มันก็เน่าหมดเพราะไข่เนี่ยมันไม่ใช่จะเก็บได้นาน มันก็เน่าหมด เกษตรกรก็ดีกว่าไปโยนทิ้ง ขายถูกๆก็ดีกว่าโยนทิ้ง ก็ขายถูกจริงๆตอนนี้ขายถูก นะ แต่ที่แพงเนี่ย เพราะว่า อย่างอื่นเช่น ข้าวสารแพง น้ำมันแพง น้ำมันจากปอตอทอแพงนี่เพราะอะไร แพงก็เพราะไอ้พวกนักการเมืองเร็วๆพวกนี้แหละ ก็สมัย ทักษิณเป็นนายก เป็นรัฐบาล ก็เอาพวก รัฐวิสาหกิจทั้งหมดเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ขายหุ้นก็ตัวพวกของเขาเองเนี่ยเข้าไปซื้อ แล้วก็มีความ ต้องการจะเอาการไฟฟ้าเข้าไปขายหุ้นอีก เพื่อที่ว่าตัวเขาเองจะได้เข้าไปซื้อเพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับชีวิตคนไทยเลย ไม่มีไฟนี่เราอยู่ไม่ได้ เหมือนอาจารย์นี่ถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ยอาจารย์ออกอากาศให้คุณผู้ชมดูไม่ได้ มันจำเป็น น้ำมันก็จำเป็นมาก ถ้าไม่มีน้ำมันเนี่ยจะเดินทางอย่างไร เพราะรถต้องเติมน้ำมัน นักข่าวของเราจะไปเอาข่าวที่ไหนมานำเสนอคุณผู้ชม มันออกอากาศไม่ได้ มันเชื่อมโยงมันเกี่ยวพันหมด มันก็มาจากนักการเมืองเร็วๆผลักดัน หรือไม่ก็ทำให้มันเจ๊ง เหมือนตอนนี้ Airport Link Airport Link เนี่ยพยายามจะทำให้มันเจ๊ง ออกมาโวยวายคือบริหารให้มันเจ๊งก่อนเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็ เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ ขายหุ้น ไก่พวกนักการเมืองพวกนี้แหละมันมีเงินว่ามันโกงเงินงบประมาณไปมีเป็นแสนๆละมันก็เข้าไปกว้านซื้อหุ้น แล้วมันมีอำนาจ มันก็ไปสั่ง หุ้นนี้แจกให้คนนี้คนนี้คนนี้ ให้เขาซื้อ ก็ไปอยู่ในมือของนักการเมือง นี่คือความเลวของนักการเมือง มันไม่มีหรอกว่าใครเนี่ย มาขายชั่วโมงนึงขายถูกๆแล้วก็หายหัวไป อุปทานหมู่ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องดูอะไรนะคะตอนนี้ แมคโดนัลล์ขึ้นราคาแล้ว แมคโดนัลล์ก็คือขายแฮมเบอร์เกอร์ ขายเครื่องดื่มกาแฟเย็นกาแฟร้อนแฮมเบอร์เกอร์ ขึ้นราคาแล้วคุณผู้ชม เค เอฟ ซี ขึ้นราคาแล้วเอาแบบแบรนด์ดังๆไม่ต้องไปพูดถึงมันเปรียบเทียบได้มันไม่ต้องโกหกไม่ต้องตอแหล นะ ทีนี้บอกว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยมีรัฐมนตรี หลายกระทรวง ลงไปที่ตลาด ก็ไปออกข่าวซะใหญ่โตว่าพรุ่งนี้จะไปตลาดนั้นตลาดนี้ แม่ค้าเขาก็กลัวความผิด เพราะเขารู้นี่รัฐมนตรีจะมา ขายของผิดขายแพงเกินราคาเดี๋ยวโดนจับ มันก็เล่นละครไงตบหน้ารัฐมนตรี เวลารัฐมนตรีไปเนี่ยไปกันเป็นหางว่าวเลยทั้งสื่อมวลชน ทั้งผู้ติดตาม ทำไมไม่แอบไปไอ้รัฐมนตรีหน้าโง่ทั้งหลาย มึงป่าประกาศตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เขาก็รู้กันหมดแล้วใครจะไปขายมึงแพงแล้ว ไม่มีความจริงใจไง คิดว่าประชาชนโง่เป็นควาย มีปรบมือให้คนเชียงรายอีกเลยนะเนี่ย คุณเป็นเจ้าของประเทศจริงๆเลยนะเนี่ยนี่สะใจจริงๆเลย อาจารย์ไม่ได้เกลียดเสื้อแดงนะถ้าเกลียดจะไม่ใส่สีแดง แต่มันทนเห็น คนเสื้อแดงที่ เป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย เราก็เรียกให้เขาเข้ามาเนี่ย ทางภาคเหนือนี่ของเขาหมดเลยนะเพื่อไทย อีสานนะของเขาหมดปทุมก็ของเสื้อแดงหมด แต่มันตอนนี้คนเสื้อแดงเขาตาสว่างแล้วไง เพราะฉะนั้นยังกลับตัวทันนะยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังกลับตัวทันนะทักษิณ ไอ้พระเอกลิเกพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ไม่ต้องไปพูดมันไอ้นั่นมันไอ้กระจอก ไอ้พวกลิเกหลงโรง เอาเฉพาะผู้นำประเทศนั่นแหละ ต้องจริงใจ ต้องทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี อย่าเอาแต่แบบออกมาตอแหลเอาของไม่ได้แพงของลดแล้วมึงคิดว่าประชาชนเป็นควายเหรออีตอแหลมึงพูดแล้วก็จะเชื่อมึงเลยอีตอแหล อย่างนี้ประชาชนเขาฉลาด เขาไม่ได้แดกหญ้าไม่ได้ควายถึงจะไม่รู้ว่ามึงหลอกเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีสื่อ กับอีพวกโพล ก็ร่วมกันออกมาตอแหล มาได้รับ ค่าเขียนเชียร์ จากอีพวกร้อยสิบเอ็ดซากร้อยสิบเอ็ด บอกว่าเนี่ย ซากร้อยสิบเอ็ด จะพ้นออกมาเป็นไทย ในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้ จะกลับมาทำให้บริหารบ้านเมืองดีขึ้นกลับเข้ามาแดก แล้วกลับเข้ามาแดกไง กรรมมันติดจรวดนะ กรรมก็ลงโทษไปห้าปี เมื่อไหร่ประเทศไทยมันจะพ้นจากเวรกรรมตรงนี้สักทีคุณผู้ชม เมื่อไหร่ประเทศไทยจะพ้นจากเวรกรรมตรงนี้ ที่พวกนักการเมืองเลวๆมันจะหมดไปจากประเทศไทย คุณผู้ชมคิดดูเป็นนักการเมืองนี่ ไม่ได้มีอาชีพอะไรเลยนะคะ ลงสมัครสสอย่างเดียวเนี่ย ผัวเป็นแค่ เจ้าของโรงน้ำแข็ง เมียไม่ได้ทำอะไร แต่พอมาเป็นรัฐมนตรี สองสามครั้ง มีเงินเป็นพันๆล้านน่ะ มีที่ดินเนี่ย ที่ภูเก็ต เป็นพันๆไร่ คุณผู้ชมคิดดู ทำไมก็มีเพราะว่าพวกนักการเมืองนี้มันรู้ก่อนเรา เพราะนโยบายที่จะออกไป ออกไปก็เพื่อประโยชน์ของมันมันก็เข้าไปกว้านซื้อก่อนแล้ว ถ้าไปจับจองก่อนแล้ว ตั้งบริษัทนอมินีขึ้นมารับสัมปทาน นี่แอร์พอร์ตลิงก์เนี่ยแกล้งทำให้เจ๊ง เพื่อที่จะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์และพวกมันเนี่ย ก็เป็นเจ้าของ ทั้งทั้งนี้เงินลงทุนเนี่ยเป็นของรัฐบาล เป็นของประเทศเป็นของพวกเราคนไทยเกือบเจ็ดสิบล้านคนไม่ใช่ของพวกมันแต่พวกมันเข้ามางาบเข้ามาแดก